เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนที่ เอฟ ซี จะเข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องรายการสำคัญ ซึ่งเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องของภาคอีสานนะครับ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งนะครับเป็นพระเครื่องประจำจังหวัดของผมเองนะครับ จังหวัดบ้านเกิดภูมิลำเนา นั่นคือจังหวัดมหาสารคาม นี่คือพระสำคัญนะครับ พระกุณาดูลนะครับ เป็นพระพิมพ์นาคปกกรุณาดูลพิมพ์กลางนะครับ หรือพระนาคปรกกรุณาดูลพิมพ์กลาง ผมขอยอดประคององค์ท่านขึ้นมาให้ชมนะครับ ซึ่งด้านหน้าเป็นลักษณะของพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธินะครับ อยู่ใต้พังพานขององค์พญามุจรินนาคราชนะครับ ซึ่งพระนาดูลองค์นี้มีความขรุขระอยู่ในองค์ และก็มีมวลสารที่เป็นธรรมชาติดูง่าย มีส่วนผสมที่มีวัสดุธรรมชาติมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อมันปูนะครับ เนื้อสีมันปู หรือเนื้อบางท่านเรียกว่าเนื้อมะขามเปียกนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆ แต่องค์นี้เป็นลักษณะของเนื้อมันปู เอฟ ซี สังเกตความมันความวาวในองค์พระนะครับ เนื่องจากการสร้างพระนาดูลนั้นนะครับ ในสมัยก่อนหลังจากที่จัดสร้างด้วยดินเผาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการนำไปลงฝังในกรุนะครับ ฝังดินเสร็จแล้วก็จะเทไขสัตว์ ไขวัว ไขควายนะครับ ลงไปเพื่อจะรักษาองค์พระให้คงสภาพนะครับ ไม่มีแมลงหรือสัตว์ต่างๆ ไปรบกวนไปแทะไปกัดนะครับ ภายในดิน นี่ก็คือทำให้เมื่อองค์พระอยู่นานถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีนะครับ ตามอายุของนครจำปาสีแล้วนั้นนะก็จะมีสภาพตามที่ เอฟ ซี เห็นมีความแน่นความแกร่งความหนึบความนุ่มนะครับ ความมันวาวในองค์ มีความถ่วงนะครับ เวลาที่ผมจับขึ้นมาให้ เอฟ ซี ชมเนี่ย จะมีน้ำหนักที่ถ่วงพอดีมีคราบกรุนะครับ ร่องรอยของคราบกรุที่เป็นธรรมชาติ ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้าง ถ้ามีการขัดการล้างนี่ก็จะถือว่าทำให้สภาพของพระนี่เสื่อมสภาพนะครับ อันนี้พระกุณาดูลนี้สำคัญที่นิยมมากๆอย่างหนึ่งคือแม่เหล็กจะดูดได้นะครับ และพระกุณาดูลนั้นมีพุทธคุณครอบจักรวาล บันดาลความสำเร็จทุกอย่าง เป็นกฎแรงดึงดูดทุกอย่างนะครับ ผมศรัทธาและเชื่อมั่นในบารมีของพระกุณาดูล ขอพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระบารมีของพระกุณาดูลนี้ จงรักษาคุ้มครองสิทธิท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขร่ำรวยเงินทองทุกอย่างนะครับ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆครับ